สวัสดีครับ ผมครูเอ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผมได้มาเป็นวิทยากรที่จังหวัดลำพูน เลยได้มีโอกาสมาตกกุ้งที่จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนอื่นนะครับ ผมได้ทำการสำรวจว่าจังหวัดเชียงใหม่ บ่อไหนปล่อยกุ้งเยอะ บ่อไหนน่าตก แล้วก็สมาชิกในเพจได้แนะนำว่า บ่อที่น่าตกในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ มาแรงที่สุดในตอนนี้ ปล่อยกุ้งเยอะที่สุด ปล่อยปูด้วย คือบ่อน้องเจนครับ บ่อน้องเจน เพิ่งเปิดได้ประมาณสามเดือนครับ ผมก็ลองไปดู วันนี้นะครับมาตกในช่วงเย็น ก็ยังไม่ทันตั้งกล้องครับ ตัวแรกก็ได้ขึ้นมาแล้ว เจ้าของบ่อก็เป็น เอฟ ซี ผมเหมือนกันนะครับ บ่อนี้พอไปพอไปถึงนะครับ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ตัวนี้ล้างไว้ครับล้างไว้ กระตุกพลาดครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้บ่อนี้น่าสนใจนะครับ มีพิตตี้สวยๆหลายๆคน แล้วก็มีรางวัลแจกตลอดครับทั้งวัน ตั้งแต่เริ่มเปิดบ่อเลย ตัวนี้เริ่มไปแล้วครับ ผมล้างไว้เล่นล็อกนะครับ ตัวนี้ล้างไว้พอเอ็นตึงแล้วก็จมค้างอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ เข้าที่ปลีนะครับ กระตุกเบาๆทะลุปลี นี่ครับสิ่งสวยๆงามๆซึ่งเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก มีทั้งเด็กนะครับ มาทั้งครอบครัว นี่คือสิ่งที่ดีในการตกกุ้ง มาแบบคู่แฟนก็มีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ บ่อที่ภาคเหนือเขาจะใช้ที่ตักกุ้ง ส่วนใหญ่จะมีให้เลยนะครับที่บ่อ หรือถ้าไม่มีที่บ่อก็เตรียมไปเอง แต่ผมไม่ได้เตรียมไปครับ เพียวๆเลยครับ จับเอาเหมือนเดิม ทุกตัวมีรางวัลครับ ทุกตัวมีลุ้นรางวัล วันนี้นะครับเลขท้ายแต่ละชั่วโมง ก็จะได้ปูนะครับ ผมก็ร่วมสนุกด้วยมอบคัน แล้วก็ทุกตัวนะครับมีการชั่งโดยให้พิตตี้นำกุ้งไปชั่งให้เรา สวยๆนะครับ เราลองไปดู และนี่ก็ เอฟ ซี ผมครับ ซื้ออุปกรณ์ของผม ผมก็ไปแจกเบ็ดให้ แล้วก็ไปแจกหัวเชื้อให้ ตัวนี้ก็ล้างที่ออกเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ กุ้งกินดีมากครับ ปล่อยเยอะมาก บางชั่วโมงนะครับ ปล่อย สิบ กิโล เห็นไหมครับ เด็กก็ตกได้ครับ มาเป็นครอบครัวก็ตกได้ครับ สนุกครับ แล้วก็ได้กุ้งกลับบ้านกันทุกคน พ่อลูกครับ สอนวิชาให้ลูก อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งครับ แล้วก็สรุปในคืนนี้นะครับ ผมก็ได้ไป สอง กิโลเยอะพอสมควร โปรโมชั่นนะครับ ชั่วโมงละ เก้าสิบเก้า บาท ตก ห้า ชั่วโมง ฟรี หนึ่ง ชั่วโมง เผาฟรี น้ำจิ้มฟรี ใช้หัวเชื้อได้ ห้ามลากกุ้ง ใครสนใจก็สามารถไปที่บ่อน้องเจนได้ อันนี้คือผมมาตกตอนกลางคืนนะครับ แล้วอีกวันหนึ่งจะมีการปล่อยปู พอมีการปล่อยปูผมก็ไปแต่เช้าเลยครับ ของอีกวันหนึ่ง ก่อนกลับนะครับ ผมก็แจกเบ็ดตั้งให้กับชาวเชียงใหม่ เชื่อไหมครับว่าเกือบทั้งบ่อรู้จักผม นี่คือสิ่งที่น่าดีใจมากๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บ่อน้องเจน วันต่อมานะครับ ผมมาตกช่วงเช้า ซึ่งวันนี้ปล่อยปูด้วย วันนี้ปล่อยปูด้วยนะครับ แล้วก็ปูตัวใหญ่มาก พอมาถึงเจอ เอฟ ซี อีกแล้วครับ ใช้เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเอามาจัดการปูโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหนัก พอปูเดินผ่านมันก็จะหน่วงเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ข้างๆผม ปล่อยเยอะมากนะครับ นี่คือปล่อยปูนะครับ ปูแน่นๆ ตัวใหญ่ๆครับ ให้มาชั่งดู เจ้าของบ่อก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเห็นไหมครับ เบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานอีกแล้ว ตัวนี้ก็เป็นกุ้งครับ พี่คนนี้ทำงานอยู่ร้านถ่ายเอกสาร อันนี้มาเป็นครอบครัวครับ แฟนงัด พี่ผู้หญิงตัก อันนี้กุ้งโดดครับ กุ้งโดด ถึงกับผวาเลย <laughs> ปกติครับมีทุกบ่อครับกุ้งโดด แล้วก็ทุกตัวทำการชั่ง มีการชั่งรับของรางวัลตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เปิดบ่อเลยนะครับ ตัวนี้ค้างครับเรียบร้อยครับ ปูแน่นอนครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เราทำให้สายตึงแล้วก็กระตุกนิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ อันนี้กุ้งครับ ดีๆอย่างนี้ต้องกุ้งแน่นอน ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนวิธีการตกมากมายนะครับ ผมมารีวิวให้บ่อน้องเจน ซึ่งให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ นี่พี่ที่ใช้เบ็ดผมนะครับ ได้ทั้งปูทั้งกุ้ง ก็ขอกลับก่อนนะครับ ผมก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ในวันนี้ ก็ฝากด้วยครับบ่อน้องเจน เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด ห้า ถ้าไปไม่ถูกก็ search หาที่เพจเอานะครับ ซึ่งเพจก็ลงแผนที่ให้เรียบร้อย เป็นบ่อที่ปล่อยกุ้งเยอะมาก สิบ กิโลก็มี อย่างต่ำคือ ห้า กิโล ก็ฝากกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สนใจสินค้าก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สวัสดีครับ